สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มากับช่องสะใภ้บ้านนาค่ะ จะมาสอนทุกคน วันนี้จะมาสอนปักผ้าพื้นฐานนะคะ หรือว่าปักผ้าเบื้องต้นค่ะ ปักผ้าด้วยมือเบื้องต้นนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะเริ่มลายการเนาก่อนนะคะ แถวแรกนี้คือการเนาค่ะ เราก็จะปักเข็มขึ้นมา แล้วก็ทิ่มเข็มลงไป กะระยะให้มันเท่าๆกันนะคะทุกคน ชิ้นงานของเราจะได้ออกมาสวยค่ะ แรกๆเราอาจจะจุดไว้ก่อนนะคะ จุดเป็นจุดจุดให้รู้ว่าขึ้นตรงไหนลงตรงไหนนะคะ แต่ถ้าเราทำชิ้นงานจริงๆนะคะ ทุกคนจะไม่จุดค่ะ เพราะว่าลายส่วนใหญ่จะเยอะนะคะ และอาจจะทำให้เสียเวลาค่ะ นี่ก็จะเป็นการเนานะคะ ก็เนาไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเราจะมาขึ้นเส้นที่สองนะคะ เส้นที่สองก็คือการด้นถอยหลังค่ะ ด้นถอยหลังนะคะ เราก็จะปักเข็มขึ้น เว้นช่องไฟประมาณพอประมาณนะคะ แล้วเราก็กลับมาลงรูเดิมนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นแล้วก็ถอยมาลงด้านหลังนะคะ นี่จะเป็นการด้นถอยหลังค่ะทุกคน ลายนี้เราต้องกะให้มันกะช่องไฟให้มันเท่าๆกันนะคะ ไม่อย่างนั้นชิ้นงานจะออกมาไม่ค่อยสวยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ถ้าเราถนัดแล้วนะคะ เราก็จะ เราก็จะชิน เราก็จะปักไวขึ้นค่ะ ใหม่ๆก็อาจจะมีบ้างนะคะ สู้ๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ ถ้าเราเป็นแล้วสามารถสร้างรายได้จริงนะคะ แล้วก็รับปักผ้าค่ะ หรือว่าอาจจะเรียนเพื่อเอาไปปักชิ้นงานเสื้อผ้าใส่เองได้ค่ะ ใส่เก๋ๆนะคะ ปักหมวกปักรองเท้า ปักผ้าพันคอได้หมดเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเรียนพื้นฐานกันก่อนนะคะ เส้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นการเดินเส้นค่ะ เดินเส้นหรือเรียกอีกอย่างว่าเส้นเกลียวนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะ ปักเข็มขึ้นนะคะ เว้นช่องไฟไว้ แล้วก็ถอยลงมา ปักเข็มลง กึ่งกลางเส้นนะคะ กึ่งกลางเส้นนะคะนี่ แล้วก็ปักเข็มขึ้นมา เว้นช่องไฟ พอประมาณ แล้วก็กลับมาลง กึ่งกลางระหว่างเส้นที่เราปักไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ การปักผ้านะคะ ไม่ยากเลยค่ะทุกคน ถ้าเราทำเป็นแล้ว ก็คือ เป็นเรื่องที่ง่ายไปเลยค่ะ ใหม่ๆก็ไม่เป็นเหมือนกันค่ะ อาศัยมาดู YouTube นะคะ แล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆค่ะ จนตอนนี้ รับงานปัก มีรายได้แล้วค่ะทุกคน เราต้องไม่ ท้อถอยกับ อุปสรรคนะคะ มันอาจจะยากนิดหน่อย แต่เราทำไปเรื่อยๆ เราก็จะเป็นค่ะ เราก็จะถนัดนะคะ ถ้าใจเรารักสักอย่าง อย่างก็ไม่ ไม่มีอุปสรรคค่ะ อย่างก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเราค่ะ สู้ๆค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเส้นเกลียวนะคะ เราก็จะขึ้น ปัก เข็มขึ้นไป แล้วก็กลับมาลงนะคะ นี่ นี่ค่ะ ต่อไปเส้นที่สี่นะคะ จะเป็นการ ปักโซ่ค่ะ นี่ จะขึ้น จุดเริ่มต้นนะคะ แล้วก็ กลับมา ขึ้น จุดเริ่มต้นอีกที แล้วก็ คาเข็มไว้นะคะ แล้วก็เอาด้ายกลับไปด้านหลังค่ะ ได้กลับไปหมุนด้านหลังนะคะ นี่ ปักลงไป แล้วก็เอาด้ายกลับไปไว้อยู่ ด้านหลังเข็มนะคะ แล้วก็ดึงเข็ม นี่ค่ะ ก็จะกลายเป็นโซ่นะคะ ทุกเส้นเลยค่ะ ทุก การปักเลยนะคะ เราต้องเว้นช่องไฟและเว้นระยะห่างพอประมาณ ถ้าเรา ก้าวไกลเกินไปชิ้นงานก็จะไม่สวย หรือว่าก้าวสั้นเกินไปชิ้นงานของเราก็จะออกมาไม่สวยเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องเดินแบบ พอดีนะคะ กะให้พอประมาณ กะแบบ เอาเราเริ่มแรกค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นการ เป็นการปัก ลายเส้นโซ่นะคะ นี่ทุกคน แล้วเราก็จะพาทุกคน ไปปัก ปม เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าปักปมฝรั่งค่ะ ปักปมฝรั่งเศสนะคะ ปมฝรั่งเศสก็ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเสร็จโซ่แล้วเราไปชมกันเลยค่ะ โซ่นี้มันก็จะ ก็จะกินเวลาหน่อยนะคะ เพราะว่า แต่ไม่รู้สิคะ ถ้าเราทำไวแล้วมันก็จะ มันก็จะไวขึ้นค่ะ ถ้าเราถนัดแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นโซ่ก็จะเสร็จไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะเสร็จไปแล้วสี่อย่างนะคะ ต่อไป จะพาทุกคนมาปัก ปมฝรั่งเศสค่ะ แล้วก็จะปักขึ้นมา แล้วก็ เอา ด้ายหมุนเข็มสัก สองถึงสาม รอบนะคะ แล้วก็ทิ่มลงไปจุดเดิมค่ะ ปักลงไปจุดเดิมนะคะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ปักลงไปจุดเดิม เส้นที่จับไว้นะคะ เราจะดึงให้มัน ม้วนค่ะ แต่ไม่ต้องดึงแรงมากค่ะ ดึงแรงมากมันจะแน่นค่ะ จะทำให้ ด้ายจะไม่ผ่านง่ายๆนะคะ มันจะ บางทีปมอาจจะหลุดไปกับผ้านะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทิ่มลงไป นี่ค่ะ มันจะติดแบบนี้นะคะ ถ้าเราดึงแรง จะดึงเส้นตัวนี้ค่ะ เส้นนี้ให้มันม้วนค่ะ นี่ ตรงนี้ถ้าปักเป็นแล้วก็จะง่ายมากๆค่ะทุกคน นี่ ปักขึ้นมา ปักขึ้นมานะคะ แล้วก็ จับ ด้ายไว้ แล้วก็หมุนสองสามรอบ แล้วก็ทิ่มลงไปจุดเดิม เส้นนี้นะคะ ดึงเส้นนี้ ดึงเบาๆ ให้ ให้ด้ายมันม้วนเข็มค่ะ ดึงพอประมาณค่ะ มันก็จะทำให้ปมเรา แน่นขึ้นนะคะ นี่ทิ่มเข็ม ปักขึ้นมา แล้วก็ พันเข็ม สองถึงสาม รอบ แล้วก็ลงไปจุดเดิมนะคะ แล้วก็ดึงลงไปเลยค่ะ จะดึงยากหน่อยนะคะ ถ้าเราแน่นเกินไป ถ้าเราดึงเส้นเมื่อกี้แน่นเกินไปนะคะ ปักเข็มขึ้นมา แล้วก็หมุนได้นะคะ หมุน สองสาม รอบ หรือว่าถ้าเราต้องการให้ปมใหญ่ขึ้น เราก็อาจจะหมุน สี่ถึงห้า รอบก็ได้นะคะ แต่เราอยากได้ปมเล็กๆ แล้วก็หมุนสักรอบสองรอบนะคะ ก็จะได้ตามที่เราต้องการค่ะ ต่อไปเราก็จะพามาปักลาย ทึบนะคะ ปักทึบนั่นเองค่ะ อืม ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นลง แบบคิดไปเรื่อยๆ แค่นี้เองค่ะ ลายนี้ ปักผ้าไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ ทุกคน ไม่มีอะไรยากไปกว่าการที่เราตั้งใจค่ะ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ อี พี นี้ ขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ อี พี ที่สอง เราจะมาสอนปัก แบบไหน ลายไหน ติดตามไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ